ต่อมานะคะ ชื่อร้านกระเด้งนะคะการ์เด้นนะคะ by เกตมงคลนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลแล้วก็ไม้ฟอกอากาศด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีต้นอะไรให้เรา สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ วันนี้นะคะแม่แอมก็ได้มีโอกาสนะคะมา อยู่ที่บางใหญ่นะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นตลาดต้นไม้แหล่งใหญ่นะคะ เป็นตลาดต้นไม้ขายส่ง แหล่งใหญ่ที่แห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งอยู่แถวละแวกบางใหญ่นะคะ ที่นี่ก็คือนะคะตลาด ขายส่งต้นไม้นะคะพระเงิน ซึ่งอยู่ในซอยพระเงินนะคะ ในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเดินเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสำรวจต้นไม้กันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่นะคะเป็นต้นไม้ประเภทไหนบ้าง แล้วก็ราคาที่เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยแม่แอมก็จะไปเดินที่สนามหลวง2นะคะ หรือว่าก็ไปที่ตลาดต้นไม้ที่จตุจักรเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่แอมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินเที่ยวที่ตลาด ขายส่งต้นไม้ที่ซอยพระเงินกันเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ทางด้านนั้นนะคะก็จะเป็นทางด้านหน้านะคะ ที่เราขับรถเข้ามาจอดนะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะมาที่ตลาดขายส่งต้นไม้ซอยพระเงินเนี่ย แม่แอมนะคะ ก็เดินทางมาจากถนนกาญจนานะคะ แล้วก็มุ่งตรงมายังอำเภอบางใหญ่นะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามาที่ซอยวัดพระเงินนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตามรถกระบะคันนั้นเลยนะคะ ซึ่งด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นนี่นะคะ ก็ด้านหน้าก็จะมีร้านต้นไม้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถนะคะอยู่ สองข้างทางนะคะ ที่หน้าร้านต้นไม้นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะที่เราเข้ามาเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสำนักงานของ ตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองโทรสอบถามได้นะคะ เห็นมีเบอร์โทรติดไว้ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปเดินดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ที่จอดรถนะคะก็โอเคอยู่นะคะ วันนี้แม่แอมมา วันปกตินะคะรถก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งตลาดพระเงินนี่นะคะ แม่แอมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันเลยนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์มานะคะ หรือว่ารีวิวต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าที่นี่เป็นตลาดต้นไม้ที่ขายต้นไม้ราคาถูก ด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ มาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านพระเงินพันไม้นะคะ นี่ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็น ไม้ใบนะคะ เป็นไม้มงคลเนาะ นี่ค่ะ ตัวพิโลนะคะ ฟิโลทองนะคะ ต้นละ20 บาทนะคะ ถ้าปลีกนะคะ ก็ต้นละ20ถ้าขายส่งก็ต้นละ15 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ภูชรุนะคะ ภูชรุตัวนี้ก็ต้นละ50 บาทนะคะ ก็เป็นต้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีแสงเงินแสงทองนะคะต้นนี้ต้นละ100นะ ถ้าซื้อ10ต้นขึ้นไปก็อยู่ที่ต้นละ80นะคะ เป็นภูราชินีนะคะ ภูราชินีก็ใบใหญ่เลยนะคะ ต้นละ30นะคะ10ต้นต้นละ25 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภูงาช้างนะคะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ภูราชินีนะคะ อันนี้ภูแอปเปิลแน่เลย อ๋อ อันนี้เป็นภูราชินีนะคะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ ใส่กระถาง อันนี้จะเป็นต้นไผ่มังกรค่ะ โชค9ชั้นนะคะ ต้นละ100 บาท ใบใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ350 บาท ต้นใหญ่ใบใหญ่มากเลยนะคะ ฟอร์มใหญ่มาก มรกตหยกนะคะ ต้นละ30ต้นพูนทรัพย์นะคะ ต้นละ100 บาท ก็มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์นะคะ โกเมนนะคะ ต้นละ100 บาทนะ เสน่ห์จันทร์ก็สวยนะคะ นี่นางกวักค่ะ กวักมรกตนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆกอใหญ่ๆนะคะ ก็ต้นละ150นะคะ อันนี้ต้นเดหลีนะคะ เดหลีใบโพนะคะ ต้นละ120นะคะ กระถางใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้แค่ร้านแรกเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร้านข้างในกันดีกว่านะ ไปดูร้านต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ชื่อร้านกระเด้งนะคะ การ์เด้นนะคะ บายเกตมงคลนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลแล้วก็ไม้ฟอกอากาศด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีต้นอะไรให้เราเลือกบ้างนะคะ นี่อัญมณี ต้นนี้ก็สวยนะคะ ต้นละ100 บาท แล้วก็ต้น Super Pink นะคะ นี่ต้นละ100 บาท โอ้ ใบสีชมพูมากเลยนะคะ100 บาทนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่อันนี้ชื่อว่ามณีรุ่งเรืองนะคะ อันนี้ต้นละ100 บาทเหมือนกัน ใบเขาจะคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่าต้นใบมณีรุ่งเรืองเนี่ยเขาจะใบ เรียวกว่านะคะ ถ้าต่างจากต้น Super Pink นะคะ ใบเขาจะ อ้วนนะคะ หนากว่านะคะ อันนี้เป็นภูระเบิดนะคะ อันนี้จะเป็นต้น ขันโตนะคะ อันนี้120 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กุมารทองเรียกทรัพย์ น่าจะใช่นะคะต้นนี้ อันนี้ต้นอะไรคะ แปลกดี สวยดีค่ะ ลายสวยมากเลยนะคะ อันนี้ต้นสิริมงคลค่ะ ต้นละ100 บาท ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตระกูลอะโกนิมานะคะ พวกนี้นะคะ อันนั้นรวยรายวัน อันนี้ภูหัวใจแนบนะคะ ต้นละ70 บาทค่ะ อันนี้สุขสมใจปองนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ น้องสวยมากเลยนะคะ ใบแดงเลยค่ะ อันนี้ต้นซันไลท์ค่ะ โอ้ใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะซันไลท์ค่ะ70 บาท กวักมรกตเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้กระถางใหญ่เลยนะคะ200 บาทนะคะ ราคาต้นไม้ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ จากอันนี้จากดูจากต้นร้านที่2นะคะ อันนี้อัญมณีขาวค่ะ ต้นละ50 บาทค่ะ สวยมากเลยนะคะ รับเงินรับทองค่ะ50 บาท โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้เป็นตระกูลฟิโลนะคะ นี้สวนแก้วเงินนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่เลยนะคะ อยู่ตรงหัวมุมนะคะ เอื้องไหมนานะคะ เป็นใบด่าง ขาวอย่างนี้นะคะ ต้นละ35 บาท อันนี้ค้าทองนะคะ ต้นละ40 บาทนะ อันนี้จะเป็นตระกูลออมทั้งหมดเลยนะคะ แถวนี้นะคะ ออมชมพู กาเหว่าเขียว50 บาท ต้นนี้แน่เลยค่ะ อันนี้ค้าใบแตงโม นี่นะคะค้าใบแตงโม นี่เป็นออมนาคนะคะ อันนี้จะเป็นค้าเงิน เสน่ห์ขุนแผน เสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นตระกูลออมหมดเลยนะคะ อันนี้เขียวหมื่นปีค่ะ ต้นละ30 บาท เดหลี ใบมันนะคะ อันนี้เป็นเดหลีอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้นละ60 บาท ค้าเสือโคร่งค่ะ150หนวดปลาดุก ออมชมพูค่ะ ต้นละ50 บาท น้องสวยมากเลยนะคะต้นนี้ อันนี้จะเป็นเหลืองคีรีบูนค่ะ ต้นละ40 บาท ไข่มุกอันดามัน 30 บาท ร้านแตงกวาสับปะรดสีค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสับปะรดสี ส่วนใหญ่จะขายสับปะรดสีทั้งนั้นเลยนะคะ จริงๆแม่แอมไม่เคยเลี้ยงเลยนะคะ สับปะรดสีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ 250 บาท ตัวแคคตัสนะคะ นี้เราก็พามาดูแคคตัสแล้ว เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อเลยเนาะ คือรอบแรกเนี่ยเราจะเดินสำรวจ ให้ ครบทุกร้านก่อนเนาะ แล้วเราก็จะเล็งเอาไว้ว่าเราจะอยากได้ต้นไหนกลับไปบ้าง เดี๋ยวเราก็จะย้อนกลับมาที่ร้านที่เราเคยเดินผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูร้านอื่นๆกันนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ต้นไม้ที่นี่ก็ขายราคาไม่ต่างกันมากนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจที่จะซื้อร้านไหนนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวแม่แอมนะคะ เพราะว่าจากที่ดูราคามาเนี่ยก็คือ ไม่ได้ต่างกัน แล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็จะมีเหมือนๆกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ที่นี่เนาะ เน้นขายไม้มงคล นี่ก็จะเป็นสวนนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายพวกน้ำตกแล้วก็พวกบอนไซนะคะ ตรงนี้นะคะ บ้าน สวนสวยนะคะ ก็ มีไม้ด่างด้วย เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูกันนะคะ จะเข้ามาดูราคาไม้ด่างกันเนาะ ที่อันนี้ต้นอะไรอะคะ เนี่ยค่ะ
บอนกระดาษนะคะ
อ๋อต้นเท่าไหร่คะบอนกระดาษ
ตัวนั้นต้นละพันนะครับ
1,000อ๋อ นี่นะคะบอนกระดาษนะ สวยมากเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นไม้ ที่ใบใหญ่ขึ้นมานะคะสวยมากๆเลยนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นไม้มงคลนะคะ อันนี้สุขสมใจปองนะคะ ต้นละ150นะคะ เบอร์กินนะคะ150 บาท แบ็คเวล เวทนะคะ100 บาทนะคะ Silver Dragon 250 บาท ใส่ใบสักแขก150 Lucky Pink 100 บาท หน้าวัวนะคะ เซลล์ล็อตสุดท้าย50 บาท แดงอินเดียด่างแดงนะคะ120ก้ามกุ้งเขียว150นะคะ อันนี้ก้ามกุ้งแดงนะคะ150ลายเมฆ200มอนใจแอน80อัญมณีแดง100บอนกระดาษตรงนี้ 4,500 เลยนะคะ บอนมิ่งมงคล120นะคะ นี่นะคะ 4,500คาราโซ่700นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน แคคตัสอีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีแบบไหนบ้าง ขนนกขาวนะคะ ต้นละ30 30ทุกต้นนะคะ อันนี้คอนโดนางฟ้า อันนี้ตุ๊กตาญี่ปุ่นค่ะ ต้นละ20 20 บาทต้น ยิมโนนะคะ อันนี้ก็20เนาะ ถังทองตัวนี้นะคะ20 บาท ตอนนี้เราก็ได้ต้นไม้มาหลายต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะที่เขากำลังห่อให้อยู่นะ ก็มีมอนสเตอร่านะคะ3ต้นนะคะมีซานาดูนะคะ รับเงินรับทองเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะไปแกะดูกันที่บ้านนะว่าหน้าตาของแต่ละต้นเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ทำเรื่องจ่ายเงินพี่เขาก่อน ราคา ต้นไม้นะคะที่ตลาดซอยวัดพระเงินนี่นะคะก็ ถ้าดูนะคะคือราคาถ้าเราบอกพี่เขานะคะว่าเราต้องการที่จะนำไปขายต่อนะพี่เขาก็จะลดราคาใจดีนะคะลดราคาให้เราอีกนะคะก็ โอเคมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวร้านนี้นะแม่แอมก็จะจำพี่เขาไว้ให้ดูเป็นร้านประจำเลยนะคะครั้งต่อไปนะตอนนี้นะคะแม่แอมก็เดินนะคะจน รอบตลาด ต้นไม้ที่ซอยวัดพระเงินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ต้นไม้ไปหลายต้นเลยแล้วก็มีวัสดุปลูกด้วยก็ถ้าให้ แม่แอมนะคะดูนะคะจากตลาดต้นไม้ที่แม่แอมเคยไปเดินมาหลายๆที่นะถือว่าที่นี่เป็นต้นไม้นะคะเป็นตลาดต้นไม้ที่ขายต้นไม้ราคาส่งนะคะแล้วก็ถูกจริงๆนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากมาเดินดูต้นไม้นะคะที่เยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยมีต้นไม้หลากหลายชนิดให้เลือกเลยทั้งไม้มงคลนะคะ ไม้ปลูกนะคะแล้วก็ไม้ประดับนะแล้วก็ไม้ด่างชนิดต่างๆนะคะก็มีหลายร้านให้เลือกเลยแม่แอมก็แนะนำนะคะที่ตลาด ขายส่งต้นไม้ซอยพระเงินนะคะที่อำเภอบางใหญ่นะคะจังหวัดนนทบุรีก็ยังไงวันนี้นะคะแม่แอมก็คงต้องขอตัวกลับแล้ว ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แม่แอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ